นะครับรวมเงินกันมานะครับคนละห้าร้อย หนึ่งพันนะครับการเดินทางนะครับเดินทางก็มาเป็นพันๆโค้งเหมือนกันนะครับไกลอยากให้น้องๆทางแม่ฮ่องสอนของเราแม่สะเรียงนะครับได้ได้เห็นนะครับได้เห็นข้างนอกว่าเขาเล่นยังไงเขาเก่งมากแค่ไหนนะครับได้เห็นฝีเท้าเพราะว่าเราอยู่ในบ้านก็เห็นเหมือนเดิมนะครับก็ไม่มีการพัฒนาขึ้นมารายการนี้นะครับถือว่าเป็นรายการที่ดีมากเลยนะครับที่ให้น้องๆของเรานะครับอำเภอแม่สะเรียงจากบนดอยนะครับยอดดอยนะครับลงมาได้ ให้นะครับคน ทั่วไปทั่วโลกนะครับทั่วประเทศนะครับได้เห็นถึงฝีเท้าว่าเด็กดอยก็มีของดีครับ
โอ้โห มายังไงครับเนี่ยประตูของร่ำรวยจูเนียร์
สวัสดีครับ ครับในนามทีมของนะครับตัวแทนนะครับเป็นโค้ชของทีมร่ำรวยจูเนียร์นะครับเอ็กซ์ร้านทองเจเจนแม่สะเรียงนะครับมาจากอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับตัวนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ที่เข้ารอบมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วน้อยเดียว เนาะช่วยกันมาหน่อยเต็มที่ผลออกมาจะได้จ้างมัน
กันในรอบ แปด ทีมสุดท้ายของแต่ละรุ่นอายุนะครับ เริ่มที่ เก้านาฬิกาครับ
การเดินทางนะครับเราก็ให้ผู้ปกครองนะครับใช้รถส่วนตัวนะครับนะครับรวมเงินกันมานะครับคนละห้าร้อย หนึ่งพันนะครับช่วยกันแล้วก็เดินทางก็มาเป็นพันๆโค้งเหมือนกันนะครับไกล เป้าหมายนะครับตอนนี้เป้าหมายของเรานี่เราวางเป้าหมายคือให้น้องๆมีประสบการณ์นะครับแต่ส่วนที่จะเข้ารอบต่อไปเรื่อยๆก็เป็นกำไรของน้องๆจะได้เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับรายการนี้นะครับถือว่าเป็นรายการที่ดีมากเลยนะครับที่ให้น้องๆของเรานะครับอำเภอแม่สะเรียงจากบนดอยนะครับยอดดอยนะครับลงมาได้ ให้นะครับคน ทั่วไปทั่วโลกนะครับทั่วประเทศนะครับได้เห็นถึงฝีเท้าว่าเด็กดอยก็มีของดีครับ
โอ้โห มายังไงครับเนี่ยประตูของร่ำรวยจูเนียร์
รู้สึกยังไงบ้างกับการเดินทางออกนอกจังหวัดแม่ฮ่องสอนครั้งแรกมาเชียงใหม่แล้วมาแข่งฟุตบอลแบบนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากๆครับที่เข้ามาเยือนเข้ามาในเชียงใหม่ในชีวิตครั้งแรกครับ
แล้วอยากฝากอะไรบอกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อำเภอแม่สะเรียงให้เชียร์พวกเราหน่อยครับ
ก็ขอกำลังใจให้พวกเรา มากๆครับ วิทยุโชคดีไปยาตัวเดมาแม่ซาเรียแม่ซอ